สวัสดีครับ ในบทนี้นะครับครูจะขอทบทวนบทเรียนที่ได้สอนไป ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับ ในเรื่องของการส่งงาน ผ่าน GoogleDrive นะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ นักเรียนก็เปิดโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้นักเรียนทำการลงชื่อ เข้าสู่ระบบนะครับ ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านของนักเรียนลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม ลงชื่อเข้าใช้ ต่อไปนะครับที่มุมบนทางด้านขวามือของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนคลิกที่ปุ่มแอปนะครับ จากนั้น เลือกไปที่ Drive สำหรับงานวิดีโองานที่2นะครับ นักเรียนจะต้องทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อเอางานต่างๆนะครับ ไปเก็บไว้ เพื่อให้ครูได้ตรวจนะครับ วิธีการนะครับ นักเรียนก็ไปคลิกที่ปุ่มสร้างนะครับ เลือกคำว่าโฟลเดอร์ จากนั้นให้นักเรียนตั้งชื่อนะครับว่า โปรแกรมมัลติมีเดียนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่มสร้างได้เลย นักเรียนก็จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่าโปรแกรมมัลติมีเดียนะครับ ในงานที่2นะครับ นักเรียน สร้างแค่โฟลเดอร์เดียวนะครับ ก็คือโฟลเดอร์มัลติมีเดีย ไม่ต้องสร้างอีกนะครับ เวลาส่งงานต่อไปก็เอางานไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนต้องทำการแชร์ โดยการคลิกขวาที่โฟลเดอร์โปรแกรมมัลติมีเดียนะครับ เลือกคำสั่งแชร์ เลือกแชร์ ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็ พิมพ์ อีเมลของโรงเรียนลงไปนะครับ ทับทิมสยาม04สุรินทร์ @gmail.com นะครับ จากนั้นคลิกที่ส่ง เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ โฟลเดอร์สำหรับส่งงาน งานที่2นะครับ โปรแกรมมัลติมีเดียนะครับ นักเรียนสังเกตดูโฟลเดอร์ของนักเรียนก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จากทึบๆกลายเป็นมีคนอยู่ข้างในนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะบอกว่าใช้งานร่วมกันนะครับ ต่อไปนะครับ เวลานักเรียนมีงานอะไรนะครับ อย่างเช่น ในสัปดาห์นี้นักเรียนสร้างปกนะครับ นักเรียนก็เอางานปกนักเรียนเนี่ยเอามาเก็บไว้ในนี้เลยนะครับ โดยวิธีการก็คือนักเรียนก็คลิกที่ปุ่มอัปโหลดนะครับ เลือกอัปโหลดไฟล์ แล้วก็ ไปยังแหล่งที่เก็บข้อมูลของนักเรียน ในตัวอย่างนะครับนักเรียนเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็มองหางานของนักเรียน แต่ในตัวอย่างนี้นะครับครูไม่ได้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เมื่อเลือกไฟล์แล้วนักเรียนก็คลิกที่ Open ได้เลยนะครับ งานของนักเรียน ก็จะไปอยู่ที่ โฟลเดอร์ โปรแกรมมัลติมีเดียนะครับ ในที่นี้ครูจะขอยกเลิกก่อนนะครับ เพราะว่าครูไม่ได้สร้างงานเอาไว้นะครับ จากนั้นมันก็จะอยู่ในนี้นะครับ นักเรียนมีงานปกงานเนื้อหาต่างๆนั่นเองก็เอามาวางไว้ที่นี่เลยนะครับ ซึ่งครูก็จะสามารถตรวจได้นะครับ